ครับตอนนี้อยู่กับผมช่องแสบเนินพระสามสามนะครับผมที่เกิดเหตุอ่าวสี่สิบนะครับผมรถยนต์กระบะชนกับจักรยานยนต์นะครับผมอ่าบาดเจ็บสองรายนะครับผมช่วงนี้กำลังวสี่บาดแผลเบื้องต้นอยู่นะครับ บริเวณหน้าอินเด็กซ์ลิฟวิ่งมอลล์ครับ มากันเนินพระสองสี่นะครับทางนู้นกำลังช่วยคนเจ็บอยู่ครับ ให้เห็นไกลๆครับ นี่เนินพระหนึ่งหนึ่งครับผมวันนี้เนินพระสามสามมากับเนินพระสองสี่นะครับ กำลังช่วยเหลืออยู่ครับ ก็มีรถจักรยานยนต์คันนี้ครับ เป็นยามาฮ่าครับผม ยามาฮ่าสปาร์คนะครับ กำลังช่วยคนเจ็บอยู่นะครับ ก็ ลูกข่ายกำลังช่วยเหลืออยู่ครับ บาดเจ็บสองรายนะครับผม มีแผลแจะมีแผลเจาะบริเวณศีรษะนะครับผม ก็กำลังทำการห้ามเลือดแล้วเดี๋ยวปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็นำส่งรอพอครับ บาดเจ็บสองรายครับ ก็เบื้องต้นครับผมคร่าวๆให้ดูเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวก็ไปช่วยคนเจ็บก่อนนะครับเดี๋ยวต้องนำคนเจ็บส่งรอพอครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับช่องแสบเนินพระสามสามครับผมสวัสดีนะครับบ๊ายบายครับ